ไม่ต้องเสียใจนะพี่ปกติเทปหนูนะ
วันนี้ อ่าฮะ
พาไปกินพาไปแอลพาไปนู่นไปนั่นไปนี่
เทป เทปนี้ไม่มีกินเลย
เทปพี่ไม่มีพี่กิน ต้นน้ำชาก่อนไหมพี่เช แม่เอาตะไคร้มาให้หนูกำหนึ่งเดี๋ยวหนูปักเองเดี๋ยวหนูปักเอง ฮัลโหลอะไรนะคะเขื่อนแตกเหรอคะ
คุณแม่แชร์โล ต้องแชร์ คุณแม่มาแชร์ ต้องแชร์ คุณแม่แชร์โล คุณแม่แชร์โล
สวัสดีครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหนองจอกหมู่สิบสามตำบลตูมอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะฮะซึ่งจริงแล้วรายการเราเนี่ยปกติแล้วถ้าใครได้ติดตามเนี่ยเราก็จะพาแบบไป ไป คราวที่แล้วรถไฟมาคราวนี้นะกูเจอรถอีแตนนะฮะเออปกติรายการเราแบบก็อย่างที่เรารู้กันนะก็จะพาไปแอลนู่นแอลนั่นแอลนี่แต่ครั้งนี้ดีใจเพราะว่าได้ทำตัวเป็นประโยชน์บ้างนะฮะจากเกิดสถานการณ์นะอุทกภัยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไหมน้ำท่วมที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยความที่เราเป็นคนจิตใจดีนะฮะเราเป็นนางฟ้าอยากช่วยเหลือประชาชนเราเลยเปลี่ยนใจจากเสียสละความที่เราจะได้ไปแอลนะฮะผู้ชายเราก็เลยมาที่นี่เพื่อนำของนะฮะมาแจกจ่ายให้กับประชาชนแทนนะฮะซึ่งแขไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนวันนี้แขมากับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ต้องบอกว่าชอบช่วยเหลือประชาชนมากนะฮะไปพบกับพี่เขาเลยกันดีกว่าพี่เชษสมายบัฟฟาโลสวัสดีค่ะสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องเสียใจนะพี่
วันนี้
พี่
เสียใจเรื่องอะไร
ปกติเทปหนูนะ
อ่าฮะ
พาไปกินพาไปแอลพาไปนู่นไปนั่นไปนี่
เทป เทปนี้ไม่มีกินเลย
เทปพี่ไม่มีพี่กิน ต้นน้ำชาก่อนไหมพี่เชษ
น้ำใจเหลือล้น
เออแต่ว่าเห็นว่าพี่เนี่ยเป็นคนชอบหรือนะเคยไปวิ่งก้าวด้วยกันนี่พี่
ใช่แล้วใช่แล้วตอนนั้นไปวิ่งกับพี่ตูนก็รัศมีแขกก็ไปวิ่งด้วยแต่เราวิ่งคนละวัน
ใช่ คนละวันใช่
ใช่ วันนี้ก็ว่าจะวิ่งมานี่ที่แล้วแต่กลัวไม่ทันพอดีได้รับข่าวด่วนว่าน้ำท่วม
ค่ะ
ก็เลยว่าเออเราก็เลยขับรถมาเลย
ซึ่งพี่เชษนะเห็นน้ำท่วมปุ๊บพี่เชษนะเตรียมวิทน้ำแล้วเพราะฉะนั้นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชสบายใจได้เลยพี่เชษบอกว่าวิทย์ไม่หมดไม่กลับ
แล้วก็ อื เมื่อกี้ว่า
เหรอ เอาเดี๋ยวก่อนสรุปฉันอยู่ไหน นครราชสีมา
นครราชสีมาตอนนี้เขาน้ำก็ท่วมจากที่ว่าปริมาณฝนเยอะใช่ไหมมากหนักเลยแล้วก็ท่วมตรงสปริงเกอร์เขาเรียกสปริงเกอร์นะตรงเขื่อนแล้วมันก็คือว่ามันก็ต้องล้นออกมา
อ๋อ
ใช่
ตอนแรกท่วมอยู่ตรงนี้
ใช่ตรงนี้
พี่เชษขับรถมาถึงปุ๊บตรงนี้ละ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะนี่เราอยู่ใต้น้ำกันนะครับ
ใช่
กำลังคุย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมี
เออ
ท่านท่านหนึ่งที่จะให้เขาเรียกว่า เราสามารถสอบถามเนาะเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ อีกครั้งครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมนายชาสินขาตะคุสมาชิกอบตตำบลตูมหมู่สิบสามบ้านหนองจอกครับ
โอ้โหตบมือที่รออะไร
เป็นอ๋อเป็นสมาชิกอบต
ครับครับ
ขอถามเรื่องสถานการณ์ก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตอนเย็นนะครับ
มากขึ้นเรื่อยๆลดลงหน่อยไหม
ครับมาเรื่อยๆลดลงประมาณ
ปกติสูงแค่ไหนครับ
ประมาณยี่สิบเซนครับที่ที่ลดลงที่ขีดน้ำเงินกระเสาไฟนะครับ
อ๋อโอเค
อ๋อลดลงมาแค่นั้นตรงนั้นลงอ่าอ่าอ่า
ขอถามหน่อยฮะว่าตอนนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากไหมฮะ
มากครับออกออกเข้าลำบากมาก
อ๋อคือนี่คือทางทางเข้าหลัก
ทางเข้าหมู่บ้านนี่ครับโดยที่น้ำแรงมากไม่สามารถจะเดินได้ต้องใช้เรืออย่างเดียว
ครับ
อืม
ครับแล้วตอนนี้มีการจัดการยังไงบ้างครับ
จากการก็คือได้เรือจากไอ้กองทัพทหารมามามาช่วยบรรเทาเรื่องความความเข้าการเข้าออกของหมู่บ้าน
อ๋อก็ได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพทหารนั่นเองซึ่งมาช่วย
ครับครับครับ แล้วก็มีแล้วก็มีหน่วยงานหน่วยงานของเอกชนและรัฐบาลส่วนอื่นมาช่วยเรื่องการอยู่การกิน
จะ
เป็นถุงยังชีพน้ำดื่มอะไรพวกอาหารแห้งกัน เยอะแยะเลยครับก็ขอขอบคุณทางด้านหน่วยงานต่างๆครับ
ครับแล้วสถานการณ์คาดว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับจะดีคือตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วหรือว่า
เริ่มดีขึ้นครับเริ่มเริ่มดีขึ้น
ฮะ แล้วความช่วยเหลือตอนนี้ยังขาดเหลืออะไรอีกบ้างฮะ
ก็ขาดเหลือพวกพวกอาหารครับพวกขาด
อาหารก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มน้ำสะอาดนะฮะ
ครับ แห้งครับ ครับ ข้าวอาหารตั้งแต่เราตอนเช้าก็เป็นข้าวกล่องกลางวันข้าวกล่องตอนเย็นก็ยังข้าวกล่องอีกนะครับที่ที่ที่มีหน่วยงานอื่นเขามาช่วย
ครับ อืม เพราะเขาไม่สามารถหุงหาได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้เอ่ออ่าตอนคืนนี้เขาตัดไฟหมดไหมครับ
ไม่ตัดครับไม่ตัดไม่ตัดเขาตัดแต่ไฟแรงสูงมันจะมีแรงสูงเข้าเข้าไป
อ๋อไม่ตัดใช่ไหม อ๋อ
ตัดแรงสูงให้
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะฮะเดี๋ยวแขกับพิเชษนะคะจะขอเป็นอีกสองแรงนะฮะที่จะ
ครับ
ครับครับครับ
ช่วยนะฮะ นำอาหารไปแจกให้กับประชาชน
ครับ
นะที่ติดอยู่ข้างในแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะคร
ครับ
ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ พร้อมไหมพี่เชษ
พร้อมครับ
ถอดเสื้อผ้าค่ะไป
เฮ้ย
กลัวเปียกไม่อยากให้ชุดเปียกเออเออ
ชมบรรยากาศก่อนที่เราจะล่องเรือไปเอาของนำของไปช่วย พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่ด้านในนะ
พิธีกรอยู่เด้
สวัสดีผู้พันเป็นทางการ
สวัสดีครับ
ผู้พันสวัสดี
ครับผู้พันครับ
สวัสดีครับพี่เชษฐ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แขครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีพี่ๆทหารทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ณที่จุดขึ้นเรือนะฮะเพื่อที่จะรำเลียงเนี่ยอาหารข้าวสารอาหารแห้งเพื่อไปช่วยเหลือกับประชาชน
ครับ
ณตรงนี้นะครับที่พี่เชษฐ์กับพี่แขอยู่ตรงนี้คือรับน้ำมาจากสายน้ำด้านบนเลยคือเขื่อนลำพะเพิงจะไหลมาทางนี้ฮะ
ครับ อ๋อ
ไหลมาอย่างนี้เลยไหลเข้ามาในเมืองตรงนี้ณปัจจุบันนะครับ
ข้างบนดีขึ้นแล้วข้างล่างตรงไหนโดนบ้างครับ
เริ่มที่ ตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างจุดที่เราอยู่นี้
อ่า
ยังยังไม่คลี่คลาย
ครับ
แต่สถานการณ์ดีขึ้นลดลงลดลงหน่อยนึงลดลงหน่อยนึงฮะแล้วก็ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยจุดวิกฤตเข้าไปที่อำเภอปักธงชัยแล้วนะครับ
อื ม แล้วตรงนี้ชาวบ้านก็ยังออกมาไม่ได้ใช่ไหมครับใน
ตอนนี้ณปัจจุบันที่ที่พี่ๆเห็นด้านหลังนะครับตอนนี้เป็นเป็นเป็นบ้านหนองจอกนะครับมีอยู่ประมาณสี่สิบหกครัวเรือนมีคนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคน
ครับ ครับ โอ้
ค่ะ
นะครับคืออพยพออกมาได้ประมาณสักร้อยคนแล้วก็อีกสี่สิบที่ติดอยู่ก็จะมีผู้สูงอายุ
อ๋อ อ๋อ
ครับผู้สูงอายุแล้วก็มีผู้ดูแลรวมถึงสัตว์เลี้ยงก็มีบางส่วน
อ๋อ
ครับมีบางส่วน
อ๋อโอเค
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผู้พันจะพาเราเนี่ยนั่งเรือนะฮะแล้วก็
ครับเดี๋ยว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 เข้าไปดู
ขับเข้าไปแล้วก็เข้าไปดู
ครับ
นะฮะก็เรียบร้อยแล้วผู้พันอันนี้ถือว่าแต่งตัว
พร้อม
เดี๋ยวก็
ได้มาตรฐานนะคะ
ครับลง ลงน้ำได้ครับวันนี้
ลงน้ำนะอ้าวทำไมไม่ให้นั่งเรือคะ
นั่งเรือแล้วก็เดี๋ยวไปลงข้างหน้า
อ๋อ อ๋อโอเคตกใจเพราะแต่งตัวแค่ลงน้ำได้ไหมต้องนั่งเรืออ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งเรือกัน
ใช่แล้ว
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
จะเห็นว่าพื้นน้ำข้างล่างณปัจจุบันที่เราเห็นเป็นพื้นน้ำทั้งหมดเป็นทุ่งนา
ครับ
เราไม่เห็นยอดเลยฮะ
อืม
อันนี้ก็คือความสูงน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณเกือบสองเมตรคือท่วมหัว
ว้าว
ณปัจจุบันที่ตรงนี้
ลึกมากอย่างนั้นถามหน่อยครับผู้พันเวลามีอุทกภัยแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยการเตรียมพร้อมสิ่งแรกเลยที่ต้องทำนี่คือ
ครับ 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 ปกติเนี่ยเราจะเตรียมการตั้งแต่การการประมาณสถานการณ์
ครับ
นะครับเราดูพยากรณ์อากาศแล้วเรารู้แล้วว่าพายุจะเข้าพื้นที่ใดนะครับแล้วจะเกิดเหตุอะไรขึ้น
อืม
อืม
ให้หน่วยทหารเข้ามาเตรียมการประสานงานกับหน่วยราชการอื่น
อืม
เตรียมพร้อมไว้ก่อนขออนุญาตเรียนพี่เชษฐ์พี่แขเลย
ครับ
ครับ
โซเชียลก็มีสื่อสำคัญ
อ่าใช่ครับ
อ่าไม่ว่าจะ Facebook ไลน์
ครับ
ณสิบปีที่แล้วไม่มี
ใช่จริงครับ
ครับ
อ่าถ้าอยู่แล้วไม่มีไม่ได้มีการแจ้งเหตุแต่นี่คือแจ้งเหตุปุ๊บ
อืม ใช่ ตอนนั้นลำบากนะ
ผมก็จะรู้ว่าพื้นที่ไหนเดือดร้อนปุ๊บผมก็จะส่งชุดเข้าไปไปช่วยเหลือขั้นต้นก่อน
อืม อืม
ขั้นต้นถ้าอันตรายออกมาก่อนครับพี่ไม่ต้องห่วงขอเอาของขึ้น
อืม
ออกมาก่อนครับอ่าพอสถานการณ์คลี่คลายค่อยกลับไปฟื้นฟู
อืม
อ๋อแสดงว่าณตอนนี้เหมือนน้ำท่วมอยู่ก็มีการช่วยเหลือ
ครับ ใช่
หลังจากน้ำลดไปแล้วแน่นอนว่ามันย่อมมีปัญหาตามมาตอนนั้นก็ได้มีวางแผนไปแล้วใช่ไหมผู้พันเนี่ยในการช่วยเหลือแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็กลับมาฟื้นฟู
ฟื้นฟูอ๋อ
ครับกลับมาฟื้นฟู ดับเครื่องดับเครื่องได้
เราก็เป็นคนที่น่ารักนะฮะทำไมฮะผู้พันลงไป
ลงจูงเรือให้เรา
ลงจูงเรือให้เรานั่ง ผู้พันลงแล้วจูงไปเรือมันไม่หยุดหนูก็เลยลงไม่ได้
ข้ออ้างที่น่ารักมากเลยนะ
มันก็เรือไม่หยุดหนูก็ลงไม่ได้ไงต้องรอให้เรือนิ่งก่อนหนูถึงจะลง
ไอเรือนิ่งเนี่ยก็ถึงที่แล้ว สวัสดีครับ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 
รู้สึกเขาหน่อยเป็นยังไง
วันแรกน้ำมารู้ตัวเลยไหมฮะ
ดูครับ
มันไม่ใช่ไงมันวูบขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ค่อยๆครับค่อยๆมานะครับขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อมันก็เหมือนอยู่ดีกับน้ำก็เออขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้ก็คือออกไปไหนไม่ได้เลย
ต้องเอาเรือออก
ถือเป็นการ
อ๋อก็ต้องเชิญ
ปีห้าสามก็แบบนี้แหละเพราะว่าเรารู้แล้ว
ฮะ
อืม
ก็เลยบ้านก็ถมดินขึ้นอย่างนี้
อ๋อนี่ก็อ๋อก็เตรียมตัวถมดินขึ้น ป้าบอกบ้านป้าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยยังไงป้าอยู่สูงนี้เหรอมิด <laughs> มิด <laughs> มิดอยู่ไม่ได้แล้วป้าถึงบ้านนี้แหละ ของแม่ท่วมไหม
ท่วมหน้าบ้าน
ท่วมหน้าบ้านเสียดายเนาะไม่เข้าบ้านใช่ไหม ก็มันท่วมแล้วก็ไหนก็เข้าในบ้านฉันสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาละอย่างเงี้ย
มันไม่เขาเอาทรายเขาเอาทรายมาให้เรา
อ๋อเขาเอาทรายมาให้กันไว้
อ๋อตายมา มีกระสอบ
อ่ะอย่างนี้ละกันไหนๆหนูมาละแม่เอาตะไคร้มาให้หนูกำหนึ่งเดี๋ยวหนูปักเองเดี๋ยวหนูปักเอง ฮัลโหลอะไรนะคะเขื่อนแตกเหรอคะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่
เออ
ตะไคร้ตะไคร้
อะไร
ตะไคร้
อะไร เดี๋ยวก่อน
ไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ
ยังกลัวเขาน้ำท่วมไม่พออีกเหรอ
เป็นเกียร์ ไม่เอาจริงๆนะตัวเล็กนึกว่าจริงๆไหม จะช่วยเหลือหมู่บ้านในครั้งนี้นะคะ
อ่า
ชาวโคราชนะคะด้วยการที่แขจะลงทุนปักตะไคร้เองนะคะซึ่งคุณแม่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะทำสิ่งนี้อันนี้เป็นมุกหยอกๆมุกหยอก
เยี่ยมครับสู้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 
ๆไหวไหมยาย
ไหวอยู่ตา
อืม
เอาไหวไหวเอามาอีกหกสิบถุงเอายาย
วันนี้มาแจกรอยยิ้มสนุกสนานนะครับไม่ให้ทุกอย่างเขาเครียดแล้วเขาก็ไม่เครียดกัน เย้
ทำไมทีมงานผู้พันมันมีทางตรงนี้มันเดินทะลุได้อ่ะผู้พัน
ไม่ผมจะให้พี่แขจมน้ำไง
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างฮะน้ำมาถึงนี่หรือยังหรือว่ายัง
ยังค่ะ
ยังโชคดีเนาะดีนะกั้นไว้ทัน
จ้า
นี่
น่ะ
ค่ะรอบหลังบ้านรอบหมดค่ะ
อ๋ออันนี้อ๋อ
ทายยายก่อน
โอเค
ยายมานั่งคุยกันก่อน
นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ น้ำมาเดี๋ยวน้ำก็ไป นะยายเนาะ
ใช่
โอ
เราจะ
้
สู้แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ใช่เดี๋ยวก็
การ
ขอให้สู้ๆครับผมเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปละเดี๋ยวเราก็เนาะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ให้รอยยิ้มซึ่งกันไปก่อนเนาะอืม
ขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสู้ๆครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะแม่
อ้าวถือไหวหรือเปล่าขอให้สู้ๆนะยายนะเอาผู้
น้ำครับ
ไปทำงาน
พันมอบเลยครับ
อันนี้เป็นน้ำดื่มนะคะแล้วก็
เออเป็นกำลังใจครับอ่า
นะคะ
โอ้วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้พันมากๆแล้วก็พี่ๆทหารทุกท่านเลยครับ
วันนี้ ขอบคุณมากครับผู้พันขอบคุณมากครับ นะฮะที่ขอบคุณผู้พันที่แบบว่า
คือ อืม
ทำให้เห็นว่าบางครั้งในการเกิดแบบวิกฤตหรือว่าปัญหาอะไรเงี้ยภัยจากธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ทางฝ่ายทหารเองฮะก็ได้มีการแบบว่าเตรียมพร้อมนะฮะแล้วก็
ใช่ เตรียมพร้อม แล้วก็ช่วยเหลือ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกเอ่ยเรื่องอาหารเอ่ยหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องแบบว่าติดต่อประสานงานนะฮะ
เรื่องยาเรื่องหมอเรื่องแพทย์ก็เข้าถึงด้วย ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ประทับใจมากแล้ว
ครับ ผู้พันคะและในส่วนของคนที่แบบเฮ้ยอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเงี้ยสามารถช่วยเหลือได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตัวเทศบาลเมืองปักธงชัย
ฮะ
อ่
อ๋อครั
นะครับเป็น
า
บ
กองอำนวยการใหญ่
อ่
ฮะ
นะครับที่จะเป็นตัวรวบรวมนะครับรวบรวมสิ่งของช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารยารักษาโรคทุกอย่างจะประสานงานทางการสื่อสารว่าที่ตำบลไหน
าครับผม ครับ ครับ
นะครับต้องการอะไร
ครับ
อ่าเราเราก็จะมีรถวิ่งเข้ามาส่งนะครับ
อืม
กระจายออกนะครับเมื่อมาถึงจุดนะครับแต่ถ้าพอมาถึงแล้วยังไม่มีใครมากระจายเนี่ยทหารก็จะเข้าไปช่วย
อ๋อ
เข้าไปช่วย อย่างใช้ทั้งรถบรรทุกสูงใช้ทั้งเรือ
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะเข้าไปช่วยใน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 การส่งกำลัง
ครับ
ครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณผู้พันมากนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
โอ้ย ครับ ขอบคุณครับผู้พันครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ พี่ๆทหารครับ เดี๋ยวก่อนอันนี้กำนันกำนันบอกว่าปลา
คะอันนี้อร่อยปลาอร่อย
ปลาที่ยกยอค่ะปลาที่ยกยอใช่
ปลาที่ยกยอใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องกลมกลืนกับสถานการณ์
อ๋อ
ธรรมชาติ
อ่าอ่า
บอกกำนันเลยอร่อยเก็บไว้กินเองค่ะ
ทุกวันนี้กำนันจะอ้วนแล้วค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาในเมืองเขาเรียกผัดกะเพราหมูแต่ถ้าที่โคราชเขาเรียกหัวหมู
อ๋อ หัวหมู
ค่ะหัวหมู
เอาลองหัวหมูเลยมา
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ไข่เจียวค่ะ
อันนี้ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ
ไข่เจียวเหรอคะ
ไข่เจียวค่ะไข่เจียว อันนี้น้ำพริกปลาฉลาด
ไม่เอาค่ะเพราะฉลาดแล้วไม่ได้ผู้ชายเพราะฉลาดแล้วไม่ได้ผู้ชายโง่แล้วผู้ชายหล่อ อร่อยมากอร่อยเหมือนแบบถ้าเกิดมาไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ได้โกหกเลยนะหอม เนี่ย
กำนันนั่งข้างผมเนี่ย
อันนี้สูตรเด็ด
ทานข้าวด้วยกันมา
บอกเลยใช่ไหมกำนันสูตรเด็ดของที่นี่
ค่ะ
ผงชูรส ถ้ามันนำแล้วทุกอย่างคือดีหมด
ถ้าไม่มีชูรสก็เลยไม่อร่อย
อืม
เชฟเชฟไม่ต้องใส่ชูรสนะแค่สองสามช้อนก็พอ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะอร่อยได้ไม่อร่อยได้เราจะรู้ได้ต้องใส่ปากด้วยถ้างั้น
เอ อ
เออใช่ค่ะ
เราก็ใช่ครับ
ผมดูแล้วครับผงชูรสไม่เป็นอันตรายเพราะเขาทำมาจากอ้อยและมันสำปะหลังครับ
เออเห็นไหมเชฟเรา
ใจแล้ว
เห็นเชฟเราไหมคะ
อืมกินไม่ลงเลยอ่ะ
ช่วยกันครับ
มอบ ขอเป็นกำลังใจให้นะขอให้สู้ๆนะครับ